เอา ผลสุดท้ายก็ต้องมาพบกันจนได้
โหเก่งกว่าตบผู้หญิง ไม่ยอม
เอ้า
9ก็ไม่รอด10ก็ไม่รอด อย่าคิดจะหนีเหรอเรวดี
แต่มันยังมีทางที่11ไม่ใช่เลยไงปล่อยแล้วนะ
กูยักษ์มาเอี่ยวนะ
เจ็บนะ
ไม่ใช่ ฮัลโหล
ปล่อย
เรวดี สร้อยม่านนางเป็นห่วงเธอ นางจะปล่อยให้เธอหนีออกมา แต่ทำไมเวรกรรมมันต้องมาลงที่เราสองคนพี่น้อง เราสองคนต้องได้กันเอง ก็เพราะเธอไงเรวดี
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือยังไง ถ้าเจ้าไม่พาตัวลงมาที่นี่ เรื่องแบบนี้ มันก็คงไม่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าไม่หนีมามันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้เช่นกัน
วิรเสน กระดังคำโบราณที่เขาว่าเอาไว้ วัวใครเข้าข้อใคร ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นย่อมถึงตัว นี่ เราจะบอกให้เอาบุญนะ มนุษย์บนโลกนี้มีอยู่กัน3จำพวก จำพวกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าองค์พระสักกเทโว ถ้าจะเปรียบได้ นั่นก็คือสมมุติเทพ ที่ลงมาจุติให้บนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์สมนุษย์โส ถ้าจะเปรียบแล้ว นั่นก็คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่ให้มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน ถ้าจะเปรียบได้ มันก็คือไอ้พวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกที่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้าในตอนนี้ เพราะการที่เจ้าได้กันเอง เพราะคนอย่างเจ้า มันจะเปรียบได้ ก็คือไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานยังไงล่ะ
อีเรวดี โอ้โห ด่าเจ้าเราเลวยันเล็บซะดีกว่า ปากดีนะ มาว่ากูเป็นเดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระสักกเทโวอยู่ในหัวใจ ช่างเปรียบเปยยิ่งนะ อีมนุษย์สเปโตอีเปรตโตเมีย
วิรเสน
ดัมมี่เปล่าวะ
ไปยุ่งอะไรกับดัมมี่เรา
มีสเปโตด้วยนะ
ไม่เกี่ยวกันเขาด่ากันอยู่มั่ว อะไร
ไอ้กบ
อะไรหรือเดรัจฉานโน
เฮ้ย
ไอ้ใครจะขึ้นโทเวไปตักบาตรเทโว
ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เปิดสาวบางโพ
ไม่เล่นก็ไม่เล่นสิทำหน้าดุอยู่ได้
มันมีเปรต มารอรับส่วนบุญอยู่แถวนี้ มันคงจะอยากไปผุดไปเกิดเต็มทีแล้ว
วิรเสน
มึงเอาเชือกมา
เอาไง
มัดมือมัดเท้าเรวดีเอาไว้
ว้าว โหดเหี้ยมซะด้วย นางต้องเจอกับเราเรามนุษย์จำพวกที่สี่
นายคือ
อปรีโน
นาง
ไม่ต้องมามองเรางี้หรอกเราเป็นอย่างนี้เอง
ทุเรศ
ทุเรศหรอกเมียเราชมว่าหล่อ
หล่อลงเบยอ่ะ
เอาไงดีข่มขืนเลยไหม
นี่จะบ้าหรือยังไงเนี่ยฮะ
เอาเชือกมามัดมือมัดเท้าอยู่เรวดีเอาไว้
มัดเท้า
วิรเสน
และตัดหัวอยู่เรวดีไปให้กูวิรเสน
คนชั่ว
รับได้ข้าว
คนเลว ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
สิ้นคำมาโต้ก็เดินจากไป
ทำแบบนี้นะ ปล่อยฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย ตาย
เร็วดีเธอรอด
เฮ้ย
กูจะไปโรงพยาบาลแป๊บนึง
เธอไม่ต้องใส่ฉันใส่เอง
ไอ้บ้าของนางเอกเขา
จะตายเด้อ